ไปทำบุญที่โรงพยาบาลจุฬานะคะ
ค่ะ
พระสงฆ์ที่อาพาธนะคะก็หลายคนคือไม่ทราบว่าพระสงฆ์เนี่ยคือมีเจ็บป่วยอยู่เช่นเดียวกันค่ะก็มาพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนี้แหละค่ะร่วมกับหนุ่มเมนเชลค่ะซึ่งเมื่อวานพี่ก็แต่งตัวแบบว่าเอาใจ
อืม ใส่เสื้อคนรักหนวดหรือเปล่า
ใส่สิคะคนรักหนวดนะคะพอถอดเสร็จปุ๊บไปงานอื่นนางมาเม้นค่ะ
อ๋อ จะเปลี่ยนชุดทำไม
ชอบมากเลยอ่ะพี่บอยอ่ะพี่บอยห่วง
คือเขาทำเสื้อเองใช่ไหมพี่แจ๊ค่
ใช ก็เดี๋ยวเขาจะมีล็อตใหม่มาแล้วนะคะแทนคำขอบคุณค่ะ
เขาเป็นผู้ชายคนแรกเนาะที่แบบ follower แบบครบล้านนะโอ้เลิศจริง
ค่ะ 1,10,000แล้วนะคะตอนนี้1,100,000หรือไม่แน่ใจเยอะอะ
อ๋อ
อลังการมากนะคะก็พี่บอยไปทำบุญด้วยนะคะก็เดี๋ยวจะดูภาพบรรยากาศกันนะคะไปดูสัมภาษณ์ด้วย
ครบรอบกี่ขวบแล้วพี่
อุ้ย20วันเกิดเขาจริง20สิงหาแต่เดี๋ยวเขาจะมีงานวันที่16สิงหาคมนี้นะคะก็งานกามากี้ทำบุญกันรู้สึกเป็นวันศุกร์วัน
อืม คู่จิ้นเขาเนาะ
ใช่วันเกิดก็
น่าจะ29เลข3 ยังนะพี่ยังใช่ไหม
ประมาณนั้นยัง ใกล้ๆกันอยู่เบาๆแบวปะ
เออ เออแบวมาก
มีหัวด้วยเอาใจวันใหม่ไง
แล้วพี่ตั้งใจเตรียมชุดไปนะดูสิคือ่แบบใส่กับเสื้อยืดได้อย่างงี้
ใช ถ้ารักคนมีหนวด น่ารักป้า
ได้เขียนชื่อเขาหรือเปล่า
พี่เบียร์ไปพิมพ์ไหม
อ่า
เราจะไปปักให้ตอนแรกไม่กล้าเขียนด้วยมือกลัวมันเลอะนะคะ
อ่า
ค่ะมีพี่บอยปกรณ์เรื่องวันเกิดเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เรื่องงานเรื่องที่มีคนด่าว่านางหญิงด้วยนี่ครอบครัวเลย
ครอบครัวเขามาครบเลยเนาะ
ใช่คุณแม่บอกว่าอยากให้มีแฟนกันเถอะไปมีรีบมีเหอะนะคะ
เนาะสามลิงอ่ะอยู่บ้านอ่ะ
ใช่แต่แบบคือจะเล่าให้ฟังว่ามีวันใหม่เป็นศูนย์รวมของจิตใจใช่ไหมคะแล้วจะบอกว่า3คนนี้ทางฝั่งเนี้ยคุณแม่ด้วยแล้วก็น้องแล้วก็พี่บอยจะเอาใจน้องแต่พัดเนี่ยเนื่องจากนางเป็นครูตอนนี้ฝึกสอนเป็นครูสอนเด็กนักเรียนอยู่อะสอนศิลปะคือจะเป็นคนที่ดุ
อ่า อ่า เข้มงวดนิดนึง
วันใหม่คือบางทีแบบเนาะอันนี้ฝากถึงลูกหลานที่บ้านเด็กน่ารักเนี่ยคิดอ่ะใจตัวเองนึกว่าน่ารักไงแต่พัดบอกจริงๆไม่ใช่มันเป็นนิสัยที่ไม่ดี
อ่า อ่า มันจะทำให้เด็กก้าวราวได้ในอนาคตเนาะ
ต้องแบบฝึก ใช่พัดนี่จะเป็นแบบครูระเบียบนะคะบอกไม่ได้นะคะเฮีย
อ่าอ่าคือมันต้องมีคนแบบเนี้ย
จริงเฮีย spoil นี่
คอยปรามกันนิดนึง
ค่ะพัดก็ตัวเล็กลงนิดนึงนะหลังจากฟิตหุ่นนะก็น่ารักนะพี่เชียร์น้องนะรวมทั้งน้องด้วยนะคะนางก็น่ารักเบยผู้ดีอีสานของนางค่ะ
อ่า ห้า ทั้งบ้านอ่ะเนาะ
โอ้ รักอ่ะแล้วพัดยังไม่ลงรูปกับพัดเลยนะคะเดี๋ยวลง
แล้วทำไมในนี่ไม่ใส่เสื้อคนมีหนวดล่ะ
เสื้อนางรู้สึกหมดนะ
พี่หน่องน่ะ หรอตัวใหญ่เกินหรือเปล่า
นะคะ ใช่
เออ
อวบขึ้นมานิดนึงนะคะ
อ่า
แล้วพี่บอยน้องดูทั้งครอบครัวนะคะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากสำหรับบ้านของพี่บอยที่ยกให้เป็นสะใภ้นะคะก็ไม่รู้จะเป็นได้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ก็ติดอยู่สะใภ้นภัสอยู่
อืม คือไม่รู้เป็นสะใภ้พี่คนไหนเลยอ่ะ
ใช่
คนโตคนกลางคน เล็กเนาะ เออ
นะได้จริงๆนะคะได้อยู่บ้านนี้ได้จริงๆแล้วก็
ค่ะ
วันเกิดอีพี่บอยบอกว่าอยากให้ไปหาที่บ้าน
รอไปเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
เซอร์ไพรส์ตายละเข้านอกออกใน
เนาะ
แรงจริง
ผูกโบไปด้วยนะพี่
จริงพี่บอยรีบมีแฟนนะ
<laughs> ฮ่า
แต่ตอนนี้เป็นสะใภ้ไม่ได้ต้องอยู่สะใภ้บ้านพี่ณภัทรก่อน
พี่ณภัทรอินใจเอื้อก่อน
ใช่เขาจองมานานแล้วบ้านหลังนี้นะคะแต่ก็รักพี่บอยนะรักหมดเลยทุกคนเลยนี่ยังเหลือพี่ฮั่นเดี่ยวอะไรเดี๋ยวเธออยากดูสไปซ์ดินี่
<laughs> อยากดูน้องสไป
กับน้องตองเธอใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้นะคะ
ว่านางพูดว่ากับพี่ป่ะ
เนี่ยมันเต็มที่เลย
เหรอ เออเลิศเนาะเออจริงว่ะ
เหมือนเพื่อนกันเลยอ่ะ จริงสัมภาษณ์เด็กแล้วแบบ
เออเออเลิศชอบ
ใช่ แนวมากนะคะรอคอนเสิร์ตเดี่ยวใช่ค่ะก็อดใจรอด้วยละกันแต่รู้สึกว่าที่24เดี๋ยวจะมีงานกันกลิตนะที่สุพรรณ
ร้องงานด้วยกันใช่ไหม
เขาจะได้ไปเขาดีใจมากเลย
น้อง โอ้ มีร้องเพลงอะไร cover night อะไรด้วยไม่ใช่หรอ
ใช่มีอยู่
น้องกันกับน้องฤทธิ์
ใช่แล้วก็มีแบบไปล่องเรือเป็นคู่เขาก็จิ้นกันนะกันกับลิศเนี่ย
อ๋อ เออนั่นแหละ เขาออกงานด้วยกันเยอะนะ
ใช่เพราะพี่โน่ตอนนี้ก็ไปจิ้นอย่างอื่นอยู่
จะไปแตงโมก่อนงี้ไปเดินสวนสัตว์เขาดินอะไรอยู่อ๋อ
เมา ถ่ายปีกมานอยู่ อย่าว่าไปนะคะว่าแล้วไปดูบ้านพี่บอยกันให้อิ่มอกอิ่มใจเลยค่ะ
ค่ะ คนรักพี่หนวดเนาะ
เย้
พร้อมนะครับหนึ่งสอง ลุกนะครับ หนึ่งสอง พร้อมตรงกลางนะครับ พร้อมครับหนึ่งสองสามนะครับ สอง
มัน เฮ้ยมีเสียงได้มีเสียงได้ เฮ้ย
ต้องเก็บ
ขอบคุณครับ ไหนมีใครอยากทำบุญบ้างเอาไปทำอะไรตรงนู้นนะ ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดี
เอาแล้ว
ขอบคุณนะครับสวัสดีสวัสดี โอเคใครอยากทำบุญนะครับไปได้ ใครมีของถวายพระก็ได้ครับ
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้วใช่ไหมโอเคมีใครอยากทำบุญไหมครับ โอเค ครับ เอามา เอามา
ต้องนี้ด้วยครับปอยครับ ต้องนี้ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สุขสันต์วันอาทิตย์เป็นวันครอบครัวเนาะวันนี้ค่ะ
ใช่ครับผมฮะ
คุณแม่ เจอข้างนอกไม่ได้สัมภาษณ์สักทีเป็นไงคะวันนี้ได้มา
อ๋อสัมภาษณ์
ทำบุญพร้อมกับลูกชายสามคนเลย
วันนี้อิ่มบุญมากเลยค่ะ
ค่ะ
ดีใจที่ได้มาทำบุญพร้อมๆกันแล้วก็ได้มาดูพระที่ป่วยรู้สึกว่าเรามีส่วนหนึ่งที่ได้ทำบุญแล้วก็ได้ ให้กำลังใจก็เห็นรอยยิ้มจากหลวงตาหลายๆองค์
ค่ะ
ก็ดีใจค่ะแล้วก็ขอแบ่งบุญให้ ทุกๆคนค่ะสาธุ
ครับผม
สาธุด้วยค่ะลูกชายทั้งสามเป็นไงคะเหมือนแบบ อะไรนะ ลูกหมูทั้งสาม
<laughs> ก็ดีครับวันนี้ก็แบบมีความสุขดีวันนี้แบบเหมือนกับว่าได้มาทำบุญนานๆทีได้มาทำบุญร่วมกันอะไรเงี้ย
นานแล้วไหมคะที่ไม่ได้แบบ
ใช่ก็นานเนาะปกติก็มีไปบ้างครับอย่างเช่นไปทำบุญที่
ไปบริจาค
บริจาคนู่นนี่อะไรเงี้ยครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปไม่ครบแต่ว่าก็จะใส่ชื่ออ่ะใส่ให้คนนี้เท่าไหร่คนนี้เท่าไหร่ทำเผื่อ
ทำเผื่อกัน
ใช่ใช่
กันค่ะ
ค่ะน้องสองหนุ่มนะคะเป็นไงบ้าง
ครับก็ดีครับมาวันนี้ก็เอาจริงๆทุกคนก็เวลามีเรื่องทุกข์ก็จะ ไปหันหน้าเข้าหาพระใช่ไหมพอพระทุกข์นี่ เราก็ลืมมองไปว่าเวลาท่านป่วยอะไรเงี้ยเขาก็ต้องการกำลังใจใช่ป่ะ ใช่มาวันนี้ก็เหมือนกับเราได้เห็นมุมเนี้ยเราก็ได้รู้อยากให้ทุกคนแบบ
ได้มา
มาใช่ค่รับ
ใช
ใจว่า จะมีโอกาสจะมาค่ะ
โอกาสหน้าก็
ครับผม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขอบอกบุญวันที่3 ตุลาที่จุฬานี่เขาจัดเลยนะ
ค่ะ
ใช่ครับก็คือมีจัดเป็น
ครบรอบ100 ปี
กิจกรรมใหญ่เลยครบรอบของที่นี่ก็เชิญชวนทุกคนมาทำบุญที่นี่ได้ครับที่ตึกวชิรญาณวงศ์นะครับโรงพยาบาลจุฬาครับผม
ก็จะได้บุญโตมา ชาติหน้าได้ลูกชายหล่อแบบนี้มาแม่
ค่ะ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 
ค่ะพูดถึงครอบครัวนี้บ้างเป็นไงบ้างคะครอบครัว single mom แล้วก็ลูกชายที่หล่อมากสามคนแม่
อ่ะให้ใครพูดดี
พี่หน่องหน่อง
ดีไหม
อ้าว พี่แจ็คถามคุณแม่ไม่ใช่เหรอครับเป็นยังไงบ้างผมตอบไงดีอ่ะ
โอ้
แบบเป็นความผูกพันอยู่แบบแมนๆหรือว่ายังไงคะ
อ่ะไม่ ก็ดีใจค่ะที่ลูกๆ
แม่
โตเป็นหนุ่มแล้วก็มีปวดหัวบ้างอะไรบ้างแต่ทุกวันนี้เขาก็รับผิดชอบตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
กันได้แล้ว
ค่ะ
ก็ดีใจไม่ค่อยมีอะไรห่วงนอกจากสุขภาพ
ค่ะถือว่ารอดไหมคะทุกคนสามหนุ่มเนื้อทอง
ก็ลุ้นๆ
ผ่านเรียกว่าผ่านดีกว่า
แม่ยังก็ช่วยลุ้นๆอยู่นะ
อ๋อค่ะแต่ต้อง
ผ่านแล้วเหรอวะปนอ
ผ่านผ่าน
น้องผ่านไหม
ผ่านครับผม
พี่บอย
สุขุม
ก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆพี่พัด
ผม
ใกล้จบใกล้จบ
ก็ยัง
ป้ากำลังจะนับหนึ่ง
ค่ะแต่พูดถึงสมาชิกใหม่น้องวันใหม่ก่อนเป็นที่รักของบ้านเลยเป็นเหมือนศูนย์รวมเลยค่ะพี่พิม
ใช่ตอนนี้ก็ทุกคนเวลากลับบ้านมาก็จะแวะไปเนี่ยเพราะว่าน้องก็จะอยู่กับแม่ตลอดแล้วก็ พวกผมสามคนเวลากลับบ้านไปก็จะแวะไปที่ห้องแม่อะไรเงี้ยครับไปแวะไปเล่นกับน้องไปนู่นนี่อะไรเงี้ย
ได้ดูได้เห็นพัฒนาการแล้วไหมบ้างคุณแม่
ก็เขาก็จะพัฒนาการได้เร็วนะแล้วเขาก็แข็งแรงแล้วก็เรียนรู้อะไรได้เร็ว เป็นเด็กฉลาดอะค่ะ
ค่ะ
เราก็รู้สึกดีใจที่เรารับรู้ได้ว่าเขาก็มีความสุขอยู่กับครอบครัวเรานะ
อืม
ค่ะ
ค่ะแต่หลายคนจะแซวว่าน้องแบบ ซ่าซ่าเหมือนพี่ชายสามคนเพราะอยู่กับพี่ชายสามคน
อื ม ก็มีเขามีเฮี้ยวใช่ก็จะเฮี้ยวเฮี้ยวไงที่แบบเหมือนเด็กผู้ชายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเพราะว่ามีพี่ชายมั้งเวลาเล่นพวกผมก็เล่นกันแบบ
สวยเยอะเลย แรงๆเวลาเรียกก็ใช้ตะโกนเรียกกัน
แรงๆเฮฮาเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยใช่
หน่อยสงสัยจะเป็นลูกชาย4 คน
เหรอพี่หน่องว่าไงลูกชายเหรอ
ไม่หรอกครับก็เดี๋ยวพอ
แต่พี่หน่องชอบจับแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่งตัวก็นุ่นครับต้องของเฮบอยเลยครับชอบไปซื้อเสื้อผ้าอะไรโน่นนี่มาให้ครับผม
ค่ะแต่เราก็ใส่เสื้อโปรโมทเรา
อ๋อเสื้อโปรโมทก็เหมือนกันกับมันก็พอดีไปขายอยู่พอดีครับผมก็เอาสักหน่อย
สักหน่อย
พี่พัดล่ะคะน้องเลิฟ
ก็ผมก็ไม่ค่อย
คนนี้ค่อนข้างจะเป็นคุณครูอบรมน้อง
ได้ เห็นแล้วจะหงุดหงิดมากกว่า
ทำไมเป็นคุณครู
ส่วนใหญ่จะให้น้องอยู่ในระเบียบก็ดีค่ะไม่งั้นเราก็รักกันเกิน
อ๋อ
ไม่ค่อยมี
ต้องมีคนห้ามคนหนึ่ง
เกณฑ์อะไรเท่าไหร่ก็พัดก็จะเป็นคนคอยบอกกับน้องว่านี่ไม่ได้นะต้องคอยก่อนต้องเอาเล่นนี่เสร็จต้องไปเก็บอะไรเงี้ย
ใช่
อ๋อ
ก็จะดีก็ได้จากพัดหน่อย
ค่ะไม่งั้นก็
ใช่ ไม่งั้นบางทีแบบเรารักเขามากไงคือบางทีเขาดื้ออะไรอย่างเงี้ย
ก็ตามใจ
แล้วก็มองว่าเขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ชอบทำ เป็นแบบโอ้ยมองชอบทำเป็นมองว่าน่ารักแต่ที่จริงอ่ะถ้าเป็นสมัยก่อนนะตอนเป็นพวกพันนะพวก
ใช่ ใช่ใช่แต่คือแบบตรงเนี้ยพอเขาทำอะไรแบบเวลาเขาดื้ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็น่ารักไงก็เลยแบบไม่กล้าดุเขาอะไรเงี้ยบางทีดุเขาเขาก็งอนกลับด้วยอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยดุเขาเท่าไหร่
สมัยนี้แบบโอ้ยน่ารัก
อย่างล่าสุดก็เป็นภาพพี่บอยหอม สัญชาตญาณความเป็นพ่อพุ่งมากเลย ยังไงบ้างพี่บอย
ไม่วันนั้นอันนี้วันนั้นก็กำลังจะออกไปทำงานนั้นรูปนั้นน้องก็เพิ่งตื่นนะครับแล้วก็เข้าไปในห้องแม่เพิ่งตื่นแล้วก็เลยเอามาอุ้มหอมแก้มแม่ถ่ายไว้
ค่ะอยากมี ลูกเป็นของตัวเองหรือยัง
ก็อยากนะครับแต่ตอนนี้ก็เลี้ยงวันใหม่ก็ถือว่าแบบโอเคแล้วใช่ก็เลย
เตอร์แล้ว
ใช่
ค่ะสามหนุ่มจริงๆเพิ่งไปถ่าย MV โสดมา
ใช่
ครับ
ไงบ้าง
ใช่ครับก็ดีครับตอนนี้ MV ก็ออกมาแล้วแต่ว่ายังไม่ลง YouTube เนาะแต่มีออกมาในรายการบ้างอะไรเงี้ยก็ดีครับ feedback ก็ดีครับ
ค่ะย้อนกลับคุณแม่ว่าโสดเป็นห่วงไหมคะสามหนุ่มแม่
ไม่ได้ห่วงค่ะแต่ว่าอยากให้มีแฟนกัน ใครก็ได้ มีสักที
เออมีสักทีเหอะ
อันนี้ จากใจคุณแม่เลย
<laughs> จากใจเลยค่ะ
ทำไมแม่
ก็
เขาจะห่วงนะลูกชายแบบ
ฮะ
กันสาวอะไรเงี้ย
แก่กันหมดแล้วนะ ฮะ ไม่ห่วงไม่กันมาเลย
มาเลย
ค่ะ
พี่บอยน่าห่วงสุดไหมคะ
ผมอะฮะก็เฉยๆนะตอนนี้ทำงานก็เลยแบบยังไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ย
พอดีมีน้องด้วยน่ะก็เลยเพลินเพราะทุกเช้าไปทุกเช้าจะออกไปทำงานมีคนจุ๊บมีสาวจุ๊บแล้วว่าไม่ขาดแล้ว
เนาะ
กลับมาแล้วน้องหลับหรือไม่หลับเลยก็ไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ค่ะ
ไม่ขาดแล้ว
เนาะไม่เป็นไรเราก็โสดกันแล้วก็เดือนนี้
ก็ตกกัน
โสดกัน แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนวันเกิดพี่บอยด้วย
ใช่
แม่ด้วย
แม่ก็คือ
วันเกิดแม่ด้วย
แม่ด้วย
ใช่ครับก็เดี๋ยวมีทำบุญครับผม
อะไร
เอาอย่างของแม่ไม่แน่ใจ
ทำบุญที่บ้านก็ทำ
ตอนเนี้ยใช่คือคุยกันไว้ว่าจะไปทำบ้านที่น้องวันใหม่มาเนี่ยแหละแต่ยังไม่ได้
ไปพร้อมกัน
confirm เฉยๆเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งใช่ครับ
ค่ะก็ birthday เดี๋ยวคงเดือนสิงหาคงได้อยู่ด้วยกันอีก
ค่ะแล้วเรียนเชิญนะคะ
โอ้ยไปแน่นอนแม่เสื้อหนูสิ
16 สิงหา
นี่แน่นมาก ค่ะ
นะ
ต้องเพิ่มไซส์ไหม
อะไร พูดถึงแฟนคลับหน่อยกับพี่บอยบางคนเขาก็ฝาก
ครับ
ฝากอวยพรมา
ใช่ก็วันนี้ความจริงก็มีชวนแฟนคลับมาทำบุญด้วยบางส่วนก็เดี๋ยวเจอกันจริงๆวันที่16อีกทีนึงอะไรเงี้ยขอบคุณทุกคนที่มาร่วมทำบุญด้วยกันครับผม
หรือยังคะครอบครัว
ค่ะขอบคุณที่ไม่ทิ้งบอยปกรณ์หน่องธนาพัฒน์อีกคนหนึ่งน้องใหม่
ค่ะ
ค่ะ
ฝากไป
ค่ะฝากไว้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มา
ไม่ยอมนับไปเลย
พ่อละ
ครับ อ๋อโอเค
อ่ะขอเล่นจ้าเล่นจ้า ร่าเริงจ้า แม่จ๋าอยู่ไหน
มันไม่กอดคอกอดคอ เย้ มันมา อันหนึ่งสอง ยิ้มยิ้มมันมา
ครับพี่แจ๊คครับผม
สวัสดีค่ะพี่บอยวันนี้ตื่นแต่เช้ามาทำบุญเลย
โอ้จริงเหรอฮะ
น่ารักเป้า
โอ้น่ารักมากมากี่โมงฮะ
มาสายอีกแล้ว
ไม่สายไม่สาย
โอ้ชอบพี่บอยลุคนี้อะ
ทำไมฮะ
ดูแบบเพิ่งตื่นนะ
ใช่ <laughs> เบานี่มาแบบสบายสบายไงทำบุญก็เลยไม่ได้ทำผมมาครับ
นอนไปเลย ใช่ค่ะ ค่ะซึ่งวันนี้ก็มาทำบุญร่วมนี่ค่ะโอ้ชื่อยาวมากเมนเซลร่วมกับเครื่องออกกำลังกายอ๋อ
ใช่มี Men Health แล้วก็มีโซครับผมแล้วก็มีครอบครัว
นิดนึง ค่ะ พร้อมด้วยบอยปกรณ์และครอบครัวฉัตรบริลักษ์
ใช่ครับผม
ร่วมทำบุญถวายสังฆทานให้พระภิกษุสงฆ์อาพาธ
ที่อาพาธใช่ครับที่โรงพยาบาลจุฬาวันนี้ครับผมจบละ
เป็นไงบ้างคะ
<laughs> ฮะก็ดีครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาทำบุญอย่างที่บอกก็คือกับทาง
ค่ะ
Men Health ด้วยแล้วก็เครื่องออกกำลังกายโซด้วยก็คือ
อ้าว
วันนี้มา กันทั้งครอบครัวเลยครับแล้วก็มีแฟนคลับเดี๋ยวมาทำบุญด้วยกันอะไรเงี้ยก็ดีครับนานๆได้ทำบุญร่วมกันด้วยเงี้ย
ใช่ นะคะ ค่ะถือว่าเป็นการซ้อมก่อนวันเกิดเนาะ
อ๋อด้วยครับเดี๋ยววันเกิดก็มีทำบุญอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะและคนอาจจะไม่ทราบว่าสิงหาคมเป็นเดือนเกิดของพี่บอยปกรณ์
ใช่ครับผมปลายเดือนช่วงปลายเดือนฮะ
เป็นไงบ้างคะเตรียมการ
ไม่ใหญ่มากก็คือเดี๋ยวเราก็มีเหมือนคล้ายปีที่แล้วครับก็มีเหมือนกับ
ค่ะ
ผมทำเสื้อออกมากับมากกี้ขายแล้วก็ทั้งหมดรายได้ทั้งหมดก็ทำบุญเหมือนเดิมครับผม
ค่ะก็อาจจะมีงานคู่กันทำบุญเหมือนเดิม
ใช่ใช่ใช่ครับก็วันที่16สิงหานี้ครับผม
ค่ะ ก็สถานที่ระบุ
สถานที่เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งครับยังไม่ได้ confirm ครับ
ค่ะส่วนวันเกิดจริงๆ20 สิงหา
20ใช่ครับ
ค่ะไม่ทราบว่าทำอะไรอยู่คะวันนั้น
วันนั้นก็ถ่ายละครครับผมใช่
ค่ะ
คือความจริงผม20มากกี้22ครับก็คือวันงานทั้งคู่แหละก็คือแบบพอดีว่าง16ตรงกันใช่
ค่ะ จะมีใครไปเซอร์ไพรส์ birthday ไหมอ่ะวันนี้ปีนี้
ไม่รู้ไม่มีมั้งไม่น่ามีใช่ครับก็เหมือนเดิม
ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับก็แบบชวนแฟนคลับไปทำบุญด้วยกันใช่ครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะอยู่ในวงการมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็วันนี้ได้ทำบุญแบบแฟนคลับแน่นเนี่ยพี่บอยรู้สึกไงบ้าง
วันนี้แฟนคลับมาเยอะด้วยมาร่วมทำบุญกับเมนเฮลเดี๋ยวจะถือกล่องออกไป ถวายพระภิกษุด้วยครับผมใช่
ใช่ค่ะแล้ววันนี้หลายคนก็ใส่เสื้อนี้มาเลยแต่มัน
ใช่อันนี้ตั้งใจป่ะฮะ
ขาดตั้งใจแต่มันนูนไปนิดนึง
โอ้ เสียงโห่เสียงโห่
คนเลยเป็นการสัมภาษณ์ที่กดดันจริงๆเป็นไงเสื้อตัวนี้หลายคนถามว่ามันมียังไงบ้างคะ
ครับ ไม่มีอะไรผมทำแจกเฉยๆครับผมใช่ก็
ค่ะ
ไม่มีขายครับก็คือแบบเวลาไปตามงานผมก็เอาไปแจกหรือว่าบางทีเล่นเกมในแฟนเพจหรือว่าในทวิตเตอร์ก็แจกส่งไปให้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะแล้วตอนนี้หมดหรือยังคะหลายคนฝากถาม
หมดไปล็อตหนึ่งครับ300ตัวเพิ่งสั่งล็อตใหม่ไป300ตัวครับใช่
ค่ะแสดงว่าก็ติดตามยังไงคะเผื่อได้
ครับก็ติดตามตามทวิตเตอร์ของผมได้ครับ
มีเล่นเกมอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เล่นเกมมีเล่นไปแล้วล็อตหนึ่งครับก็ส่งไปแล้วส่งจดหมายไปให้ส่งไปรษณีย์ไปให้ครับผม
ค่ะ เล่นเกมไม่ได้เล่นเกย์เนาะ
ไม่ใช่ฮะ มุกอะไร
เห็นไหมเสียงเฮด้วยปิดท้ายค่ะที่พี่มีข่าวว่าพี่บอยหยิ่งน่ะ
ครับผม ครับ
ยังไงบ้างคะพี่บอยหยิ่งไหมคะ
ไม่มีอะไร ไม่หญิง ไม่หญิงคือความจริงก็คือน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดมากกว่าคือน้องเขามีน้องคนนึงเขาเจอผมแล้วเขาบอกว่าเขายิ้มให้ผมแต่ว่าผมไม่เห็นเอ้ยผมไม่ยิ้มให้เขาอะไรเงี้ยน่าจะเป็นไม่เห็นมากกว่าเพราะถ้าเกิดผมเห็นผมก็ยิ้มให้เขาอยู่แล้วครับใช่
ค่ะซึ่งถ้าพี่บอยหยิ่งไม่รู้ใครจะไม่หยิ่งแล้วเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็คือแบบต้องขอโทษน้องคนนั้นด้วยคือแบบอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่เห็นจริงๆอะไรเงี้ยใช่
ค่ะ ถามว่า ทำเลสิกมาด้วย
ใช่เพิ่งทำมาอาทิตย์ที่แล้วครับใช่ครับ
ค่ะไม่รู้ค่ะ
ฮะ ทำไมใครรู้ได้ไงฮะ
ก็จะทำข่าวไง
อ๋อ
ค่ะสรุปไม่หยิ่งนะคะ
ไม่หญิงครับครับผม
ดี ค่ะฝากถึงแฟน
ไม่หญิงแน่นอน
ค่ะ
ครับ
ถึงแฟนคลับหน่อยวันนี้ไม่ได้มาแต่ว่าโอกาสข้างหน้าจะได้ร่วมทำบุญกันกับเมนเซลด้วยค่ะ
ครับผมก็ความจริงวันนี้มีแฟนคลับมาด้วยกลุ่มหนึ่งครับผมก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมทำบุญด้วยกันครับผมแล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเนี่ยอย่างวันเกิดเดี๋ยวก็มีทำบุญด้วยกันอีกยังไงติดตาม ข่าวสารจาก
ใช่
Instagram แล้วก็ Twitter ผมได้ครับผมขอบคุณเมนเฮลครับผมขอบคุณทางโซลครับผมแล้วก็ ขอบคุณพี่โต้งนะครับผมบก.นิตยสารเมนเฮลนะครับผม
ค่ะ ค่ะคนที่ปั้นกล้ามโตๆของพี่บอยใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่เป็นสามีของผมนะครับ อ๋อไม่ใช่ภรรยาอ๋อไม่ใช่นะ
เดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตให้ดูนะคะคนที่เสื้อชมพูคนนั้นแหละค่ะ
ให้ดู ไม่พูดเล่นนะพี่โต้งเป็นบก.เป็นเฮลครับวันนี้ก็ชวนทุกคนมาทำบุญด้วยกันครับผมขอบคุณพี่โต้งมาด้วยครับ
ไหนๆก็ถามแล้วจะมีอีกรอบไหมคะเซ็กซี่อ่ะ
อ๋อยัง ตอนนี้ยังครับตอนนี้แบบใช่ครับผม
ค่ะตอนนี้หลายคนกำลังดูภาพว่าใครเสื้อชมพูเนาะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวอินเสิร์ตใครเสื้อชมพูคนนั้นแหละครับผมพี่โต้งครับผม
คนนั้นแหละค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่บอยค่ะ
ว่าไหนครับอันนี้ฮะเสื้อผัว
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องค่ะผู้ดีอีสานไงบ้างคะ
สวัสดีครับพี่แจ็คครับผม ครับผมตอนนี้แต่ก็ดีครับทุกคนก็บอกว่าโอเคนะเล่นเล่นดีขึ้นเสียงดีขึ้นเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับก็ดีใจครับ
feedback แต่ว่าเล่นมาหลายเรื่องนี้โดนด่าตลอดเหรอคะ
ก็มีโดนมีชมบ้างมีโดนด่าบ้างครับแต่ว่าก็คือแต่ว่าคือคนชมมาเนี่ยแต่พอผมไปดูเนี่ยมันก็ยังไม่โอเคนะ
ค่ะ อืมอืม
มันยังมีต้องปรับอีกเยอะแยะ
ค่ะ
คือผมแค่พยายามจะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆเรื่องครับผม
ค่ะแต่ว่าถือเป็นการร่วมงานกับค่ายใหม่เนาะอยู่มาก
อยู่มากครับแม่เปียดื้อครับเรื่องที่สองแล้วครับแม่เปียดื้อผู้ดีสารครับผม
อ๋อเออ ดูทำกันบ้านนะ
ครับผมทำการบ้านมาดีครับผม
ค่ะอ่ะก็ยังมีให้ได้ดูติดตามกันยาวไป
ครับผมตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นเลยครับตอนนี้เป็นตอนช่วงที่พระเอกกำลังหลงรักนางเอกในคราบผู้ชายอยู่ครับ
ใช่
ซึ่งยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิงกันแน่
สับสนกันแล้วผู้ดีอีสานนะคะ
ใช่เริ่มสับสน ใช่ครับผม
ส่วนพี่หน้องนี่สับสนมานานแล้ว
ตั้งแต่เกิดครับตอนนี้ก็
ชอบผู้ชายอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ผมเป็นผู้ชายเนี่ยแต่สับสนไปกันใหญ่ครับตอนนี้
อ๋อเหรอ ไม่ใช่เดี๋ยวเป็นมิกกี้เมาส์
วันนี้ไม่ได้เป็นมิกกี้เมาส์
แต่ชอบใส่มิกกี้เมาส์
ใช่วันนี้เพิ่งเปลี่ยนเมื่อเช้าเขาเสื้อมิกกี้เมาส์ย้วยไปหน่อย <laughs> มาทำบุญ
ชอบจังเลย พี่หนุ่มน่ารักแบบนี้ไม่ได้มีแฟนคะ หรือว่าก็มีคุยอยู่ตามภาษาเนาะ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันน่ะคือผมอาจจะเป็นคนที่แบบ ดูเยอะมั้งว่าแบบดูเลือกเยอะเลือกเยอะว่าแบบต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ครับ
ยากเนาะมีแฟนยากมั้ยลำบาก
ยากครับยากครับก็คือคิดว่าคงไม่ได้มีเร็วๆนี้แต่ว่าผมอยากมีนะแต่ตัวส่วนตัวเนี่ยคิดว่ายังไม่มีเร็วๆนี้คือคิดว่าทำงานก่อนใช้ชีวิตกับเพื่อนก่อน
ค่ะ ค่ะ
โตอีกหน่อยก็ค่อยว่ากันครับผม
เขาว่ากันว่าแบบลูกชายบ้านนี้ติดวันใหม่ก็เลยไม่มีแฟนสักที
ใช่ติดวันใหม่ครับคือเหมือนกับพอทำงานเสร็จปุ๊บรีบกลับบ้านเลยครับ
อ่า
เหนื่อยแค่ไหนครับแวะหาน้องก่อนถ้าเกิดน้องยังไม่หลับนะขอเล่นก่อนสัก5 นาที 10 นาทีแล้วก็ขึ้นไปอาบน้ำนอน
ค่ะน้องกับแฟนตอนนี้
น้องนี่ครับโฟกัสที่น้องครับผมเพราะว่าน้องครับถ้า น้องเขาน่ารักครับก็คือเหมือนกับมีจุดดึงดูดมากๆครับผมทำให้
ศูนย์รวมครอบครัวเนาะ
จริงครับผมทำให้สมบูรณ์ทำให้ครอบครัวสมบูรณ์มากขึ้นจริงๆครับผม
ไม่งั้นตอนเย็นพี่หน่องอาจจะต้องไปคุยกับสาวอยู่แบบร้าน
คือกับสาวอย่างเงี้ย คือต้องออกท่าด้วยอ่ะ
ก็อย่างมันสมสัมภาษณ์
ไม่ก็คือบางทีเนี่ยเพื่อนชวนไปกินข้าวอะไรเงี้ยก็แบบก็เหนื่อยๆก็ขี้เกียจไปแต่ว่าอยากกลับบ้านไปหาน้องมากกว่าอะไรเงี้ยก็มีครับผม
เดี๋ยวมันเหนื่อยๆเนาะ แต่แม่จะเป็นห่วงไหมคะเรื่องสาวเนี่ย
อ๋อแม่ไม่เป็นห่วงครับแม่ก็รู้ว่าเราโตกันแล้วครับแม่ก็ให้ดูแลตัวเองได้แล้วครับผม
นะ ค่ะแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนใจเป็นแบบ
ตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ต่อปูแกงวายอะไรเงี้ย
ต่ออะไรนะ
ปูกะทิอ่ะ
อ๋อ เป็นทำไมล่ะครับผมก็เป็นผู้ชายของผมนี่แหละครับก็เติบโตมาด้วยสิ่งแวดล้อมที่
เป็น
มีพี่ชายที่หฤโหดครับผมทำให้เราเป็นผู้ชายกำยำครับ
ค่ะส่วนละครเรื่องต่อไปของพี่หน่องค่ะ
ครับผมเอาเรื่องที่ on air อยู่ดีกว่าครับก็มีผู้ดี
ผู้ดีอีสานค่ะ
แล้วก็มีจุดนัดพบครับผมซึ่ง on air อยู่ทุกวันเสาร์นะครับทางช่อง
เข้มข้น
3 5 ทุ่มครึ่งครับผมเป็นประจำนะครับผมและตอนนี้ครับผมกำลังถ่ายทำอยู่ครับ รถไฟเรือเมลิเกกองถ่ายครับผม
อ่า ฝากด้วย
ก็ ฝากดูด้วยครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เหมือนกับผมถ่ายแล้ว มัน รู้สึกว่ามันสนุกมากครับเพราะว่ามีพี่ตุ้ยมีก๊อตจิรายุมีบอยโชคชัยนะครับพอคือเนื้อเรื่องเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสี่
ค่ะ
part เลย
ค่ะ
แยกออกไป
อืม
แต่ว่าพอที่มารวมตัวกัน4คนเนี่ย
ค่ะ
มันสนุกมากจริงๆครับ
ครับจริง
ใช่มากจริงๆคือแบบทุกคนมีมุกอะไรเอามาใส่กันหมดครับผมแล้วเหมือนกับเล่นกันเข้าขาอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าบางฉากนี้มันก็จะยากครับเพราะว่า มันขำอ่ะ
ๆอืม
มันขำจนมันเล่นไม่ได้ครับคือบางฉากเป็น10
ค่ะ
เทคเลย
ก็ต้องฝากติดตามด้วยนะคะมาสายตลกแล้วนะคะเป็นตลกที่เป็นพระเอกได้
ก็เป็นพระเอก4คนครับก็ดีใจครับ เรียกว่าเป็นพระเอกไหม
เป็นสี่ก็มันสี่คนเนี่ย
ครับผม อ๋อครับก็ดีใจครับที่ได้มีส่วนหนึ่งนะ
หรือเธอจะเป็นนางเอกล่ะ
ได้หรือเปล่าอ่ะไม่ทันแล้วเขาเขียนบทไปหมดแล้วถ่ายไปเกือบครึ่งเรื่องแล้วเปลี่ยนไม่ทันแล้วตอนนี้ถ้าเกิดทันนี่เปลี่ยนได้ผมเดี๋ยวบอกเปียงนะ
ฮะ ได้ไหม
<laughs> ก็ต้องขอคิดดูก่อนนะ
เธออย่าทำเลยเธอสตรอเบอรี่มากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
ได้
ตอนนี้หุ่นผอมลงแล้วนิดนึง
นิดนึงเดี๋ยวมาเจอรอบหน้าก็จะผอมลงอีกนิดนึง
เพราะว่าช่วงหนึ่งจะเป็นตัวพอง
ใช่ตอนนี้เป็นร่างแบบดักแด้ อ้วนอยู่
ค่ะนั่นหมายความว่าแบบเตรียมตัวเป็นนักแสดงเนาะ
เดี๋ยวจะดีขึ้น ก็มันก็ด้วยครับแล้วก็ส่วนหนึ่งคือเอาจริงๆพอคิดไปคิดมาผมว่าคนมันก็ดีมันดีนะสำหรับคนทั่วไปอ่ะ
ค่ะหรือเธอจะไม่เป็นนักแสดงแล้วหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้ามองในแง่ของคนทั่วไปมันผมว่ามันก็ดีนะ
เออ
มันเป็นอะไรที่แบบมันก็ได้กับตัวเราเองสุขภาพอะไรเงี้ย ใช่ครับ
แต่
หมายถึงว่าโอเคถ้ามองในแง่ของไปเป็นนักแสดงเงี้ยมันก็ผมว่าเดี๋ยวนี้มันจำเป็นนิดนึง
เนาะหุ่นร่างกายเนาะ
คือเดี๋ยวนี้มันแบบกลายเป็นมาตรฐาน
ใช่ค่ะ
ไปแล้ว
อืม
ใช่ครับ
ค่ะก็ <laughs> เมื่อไหร่แสดงสักทีกันเนี่ย
ก็คือตอนนี้ผมเหลืออีกเดือนหนึ่งครับ ก็จบแล้ว
อืม
แล้วก็ว่างว่างแล้วครับ
ก็ควรจะได้เริ่ม
ก็รอคน เอามาเรียกไปใช้งาน
ใจผัดดี้ตกลงอยากแสดงไหมเนี่ย
ไม่คือผม
เราก็ลุ้น
รอเขามาเรียกไง
เออ
คือตอนนี้ผมไม่ว่างครับคือไม่มียังไงก็ไม่มีคิวให้เขาอยู่
เพราะว่า ยังเรียนไม่จบ
ใช่ครับแต่ว่าคือเนี่ยเดือนนี้หมดก็คือว่างแล้วแล้วก็เหลือเคลียร์พวกเอกสารอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ค่ะ อืม
อีกครึ่งเดือนอะไรเงี้ยก็ถ้าแน่ๆเลยนะครับก็คือตุลาเนี่ยว่างชัวร์หมดทุกอย่างแล้ว
อยากไปรายงานรับปริญญาพี่หน่องนะเอ้ยไม่ให้พี่พัดอยากไป
อย่าไปไหน
รับปริญญาตัวเองอ่ะ
โอ้ยปีนึงอ่ะปีหน้าเขาแบบเลื่อนเปิดเทอมเลยครับเพราะว่าเขาเป็น
โอ้
AEC แล้วอ่ะผมเขาต้องเลื่อนเปิดเทอมอีก2 เดือนแล้วปริญญาผมก็ต้องเลื่อนอีกโอ้ผมเซ็งมากเลยผมจบก่อนประมาณปีนึง
เดี๋ยวคงได้ไปกันเนาะ ค่ะ
มาเลย
ฝากแฟนๆติดตามเชียร์พี่พัดหน่อยเผื่อได้มีงานแสดงเร็วๆนี้
ครับก็ อีกไม่ผมว่าคิดว่าไม่นานเกินรอแล้วครับก็จะได้เห็นผมได้ทำอะไรสักอย่างนี่แหละครับก็ต้องรอโอกาสจากผู้ใหญ่ก็ฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะ